ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา รีวิวนะครับการติดตั้งกล้องใน Altis ตัวใหม่นะฮะปี สองพันสิบสี่ ครับผม ติดตั้งแบบไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับผม อ่าอันนี้เดินสาย เดินสายเรียบร้อย ไม่มี สายให้เกะกะนะครับผมอ่าช่องจุดบุหรี่เดิมใช้ได้ตามปกตินะครับ ติดตั้งแบบไม่ต้องตัดต่อ สายไฟของรถนะครับแล้วก็ใช้ขาจับแกนกระจกตรงรุ่นนะครับอันนี้ ติดตั้ง กล้อง G หนึ่ง ดับเบิลยู นะครับผมใช้ขาจับแกนกระจกครับ ครับผมอ่านี้ บิดกุญแจปุ๊บ กล้อง ปิดเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็ ช่องจุดบุหรี่ใช้ได้ตามปกติครับ อ่าโอเคครับแล้วก็ เวลาดับรถก็ กล้องก็ดับ นะครับอ่าช่องจุดบุหรี่ดับแล้วอ่ารอกล้องอีกประมาณสิบวิหลังจากบิดกุญแจนะครับ อ่าครับผมเรียบร้อยครับสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ ครับหรือ ไลน์ Adisak ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ